งั้น
ทางนี้เหมือนจะมีบ้านนะ เฮ้ยบอลเอ้ยลงน้ำมัน
เช็คก่อน เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันว่ะ
ที่พี่มอนอยากเจอไง
เอองั้นเราก็ต้องหานี่ปะ
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียว
แก๊ส โอเค เฮ้ยมีมีดตรงหลังมันด้วย
ตัวเดียว ตัวอื่นก่อนโอ้ยผมเก่งมากผมเก่งมากผมฆ่าสอง
ทุบสองวะ <laughs> เดี๋ยวมันคิว เอามาดีก็มาดี ก็มาดี
มาอีกแล้วพี่บอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดไปแล้วไปแล้ว
หนีแล้วพี่
วิ่งดิโกวิ่ง <laughs> อุตส่าห์เจอทั้งน้ำมันทั้งสถานีตำรวจกูไม่ได้ใช้สักที่เลย
เอาตันตันตอนนี้ตัน โอ้โห
โอ้โห
ตัวเดียวตัวเดียวพี่
แก๊ส โอ้ my god
วิ่งเร็ววิ่ง
เป็นล้านเลย
วิ่ง เอ๋เอ๋วิ่งดิเอ๋
วิ่งเร็วกว่านี้วิ่งเร็วกว่านี้โอ้โหเลือดเต็มทางเลย นี่ไงนี่ไง
เอ้า เป็นไรตายวะ
เลือดหมดไง
โอ้โห เออแต่ไม่ตายสิแปลกตายอะถูกแล้วพี่ <laughs> โอ้โหใครมันจะไปชนะวะนะเป็นรอยแบบนั้น เอาพี่ปลุกผมมาเจออะไรเนี่ย
ไม่ไม่
พี่บอลปลุกผมมาเจออะไรเนี่ย
อะไรปอเรารู้จักกันไม่ใช่เหรอเรารู้จักกันไม่ใช่เหรอ
พี่บอล พี่บอลผมตายแน่ผมสร้างตัวละครใหม่เลยดีกว่า เดี๋ยวผมรอกันรอดูพี่ดิจะเป็นยังไง